ไปจับไดโนเสาร์กินกันดีกว่า
โกโกวาระวังตัวด้วยนะเมื่อกี้มันแปลงร่างด้วยแหละ แกเสร็จแน่หุ่นยนต์โกโกวามาแล้ว
อะไรตัวอะไรเนี่ย
ล็อกเป้าจัดการยิงมันเลยหุ่นยนต์โกโกวา
ไม่ค่อยจะเจ็บเท่าไหร่เลย
ทำไมดูมันไม่เป็นไรเลยอะทุกคน
เจอพลังข้าหน่อยเป็นไง